เอามาหลายๆใบเลย เอาลูกนี้เลยนะคะ
ดูกล้ามแล้วก่อนประกอบดูกล้ามแล้วก่อน <laughs> ยังไงช่วยดูนี่หน่อยนะ น้องยังไงช่วยดู เพื่อสุขภาพของพวกเรา
ตั้งตรงนี้
อยู่ซอย กันยานะฮะ30 กันยานะเดี๋ยวให้ดูนะอาจจะย้อนแสงนะ30 กันยาซอย2/12นะฮะ อยู่ตรงร้านติดถนนเลยนะครับติดถนนเลยนะครับ
ก็ถึงแล้วบอกพี่เราได้ เอาพี่ไปแล้ว เอาของพี่
ตอนนี้ได้กี่ออเดอร์แล้วครับ
ตอนนี้22
22 คิวโอ้ย
จ้ะ 22 คิว
22 คิวแล้วนะเยอะแล้วนะฮะ22 คิวแล้วครับ นี่เอากลับบ้านเนาะโอ้เอากลับบ้านนะครับ
เปิดไฟนะเปิดไฟนี่แรงๆเลยนะ แล้วลวกนี่
เปิดไฟแรงๆแล้วลวกเลย
ต่อด้วย
ปูสุกปูสุก
กุ้งสดนะคะ กุ้งสดนะ กุ้งสดเผ็ดกลางปลา อันนี้เหลือปูสุก สดไปแล้วหนึ่งเหลือสุกแล้วก็กุ้งสด เผ็ดกลางปลา
ชิมด้วยชิมด้วย อันนี้เป็น กุ้งสดแล้วก็ แซลมอนเผ็ดกลางปลาร้าอ้าวแซลมอนอยู่ไหนอ๋อแซลมอนอยู่นี่
อ่าน
ต้องเอานี่ออกแล้วปิดฝาให้มีอีกคนนึงมา
ต้องมีคนอยู่อีกคนนึงนะ
อันนี้ออกแล้ว เอาลองปิดฝา แล้วกรอกผักเลยตรงนี้ต้องอยู่ ตรงนี้ต้องอยู่สองคน แล้วก็ปิดฝาเลยครับ นี่เขามียี่ห้อด้วยนะ มีโลโก้ด้วยร้านนี้นะฮะ
แล้วจะต้องใส่สบายอะไรยะบุกโบงง สวยไหม งงหมด ไม่งงใช่ไหมงงอยาก เอา
นี่ครับ
อันนี้บิลแรกใช่ไหมครับ
ใช่บิลแรกบิลยัง
คิวหนึ่งกลับบ้านที่กล่อง อันนี้มาได้สองกล่องนะ ตรงนี้อยู่สองคนแรกเองเดี๋ยวผมจะบินกันนะ
เดี๋ยวบิลถ้าเสร็จเดี๋ยวประกอบก็จะส่งให้
ฮะ คิดเงินเลยครับ แซลมอนสองถุง
โอเค
ต้องมีคนคอยฝั่งนั้นเลยนะแต่ว่า
เดี๋ยวปรับเก็บได้ อันนี้คิวหนึ่งแค่นี้ใช่ไหม
ใช่ยัง
เดี๋ยวถ้าเสร็จประกอบก็จะส่งบิลให้ แล้วก็บิลก็ใส่นี้แล้วก็เก็บเงินลูกค้า บิลแรกนี่หลายเมนูมากเลยนะครับ เอาไปฝากใครมั่งเนี่ยไปบิลแรกเนี่ย กินเองนะ
กินได้เดือนนึง
กินหมดเลย นี่ต้องลองให้แฟนชิมมั่งเผื่อเขาจะเอารสชาติไม่เหมือนกัน
ต่อด้วย ยำบุกนะ ยำบุกปลาเผ็ดกลาง
อันนี้ก็บิลแรกนะยังไม่หมดเลยเดี๋ยวประกบเขาจะส่งบิลให้
สักครู่นะครับทุกคนอย่าเพิ่ง
แสดงว่าแถวนี้มีร้าน <laughs> ร้านซีฟู้ด <laughs> คนนี้เยอะ โซนนี้เป็นโซนผักนะฮะนี่ครับ ผักสดอยู่ด้านนี้นะ โอ้โหไม่น่าเชื่อแถวนี้จะมี หมูบินต่ำนะฮะนี่ครับ
เนี่ยตัดแล้ว
ได้ ได้ ติดต่อได้เนี่ยประกบก็ได้ครับ อันนี้บุกนะ
อันนี้จะเก็บอ่าน
อันนี้คือแค่บิลแรกนะฮะโอ้โหปรากฏต้องเร่งมือแล้วนะเพราะว่าเยอะมากนะฮะ
ต้องมีคนอยู่ครับ แล้วก็
นี่ครับ
ไข่เค็มขาวเผ็ด
บุนี่
อ้าว
ราคาไม่แพงนะฮะประมาณ
บุแล้วก็ไข่เยี่ยวม้าเผ็ดมากปลาร้า
40 เท่าไหร่นะ 60 บาทนะ
60 บาทครับ
60 บาทนะ บุนะฮะอันนี้เป็นโลโก้ที่ทางร้านทำใช่ไหม
ใช่ครับเป็นโลโก้ที่ทางร้าน
อ๋อสวย
ข้าวโพดได้ยังข้าวโพดได้ยัง ในบ้าน
ใส่ข้าวโพดมะม่วงเอ้ยข้าวโพดไม่เห็นมีอ่ะ <laughs> เจ้าของร้านชื่ออะไรครับ
น้องอั๋นครับผม
น้องอั๋นนะ
ครับ
อันนี้เป็นคนยำคนต่อไปใช่ไหม
ใช่ครับ
น้องอั๋นจะเป็นคนยำนะฮะ นี่ดูไว้นะดูไว้นะต้องหูไวตาไวนะครับ แล้วก็ต้องมือไวด้วยนะฮะไม่งั้นไม่ทันลูกค้านะ
มีดมามีดมา มีดมา ไม่งั้นอาจจะอยู่บินแล้วก็เดี๋ยวตอนนั้นก็พอคิดตังค์จะบอกพี่จะต้องใช้หนู
ว่าไง
ก็ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ อ่ะเอาใหม่หน้าเพลงเร็วเหงื่อกูเริ่มแตกจักแร้แล้ว เร็วเหงื่อแตกจักแร้แล้ว
กล้องผมนี่มันตาไวนะกล้องผมนะฮะเห็นหมดนะแมงวันนะ จับภาพได้ดีมากนะ
จับดีออกเอาออกด้วย
กล้องตัวนี้ <laughs> โอ้โหมันบินทั่วเลย <laughs> มองไม่เห็น โอ้บินแรกนี่กี่เมนูนะอันพูดหน่อยนี่
โอ้ 2 4 6 8แล้วครับ
กี่เมนูเนี่ย 8แล้วโอ้โหนี่เสียมาเองเสียมาเอง <laughs> 8 เมนูแล้ว เสียพัทยามาเอง <laughs> มาจากพัทยานะตามมาจากพัทยานะ สั่ง10 จาน แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวฮะ ช้าๆได้พาเล่มงามนะฮะทุกคนครับแป๊บเดียวฮะ นี่ครับ โอ้โหดูตัดซะก่อนนี่ดู
มืออาชีพครับมืออาชีพ
<laughs> ก็ตัดจนกล้ามขึ้นแล้วฮะ <laughs> โอ้ด้านในนู้นก็เป็นลูกค้าที่นั่งรอนะดูครับ ปกตินี้เป็นร้านเกี่ยวกับอะไรนะเขาเรียก wedding เหรอ
อ่า เป็นร้านเช่าชุดแดนเซอร์ชุดการแสดงครับแล้วก็มีชุดสูทชุดราตรีครับผมร้านผมมาฟ้า30กันยานะครับ
อ๋อ โอเค ผมพัฒน์30 กันยาเนาะ
ครับผม
ชุดการแสดงต่างๆนะครับ <laughs> ปูกัดปูกัด ปูกัดปูกัด
อันนี้เป็นยำปูสุก
ยำปูครับ
แล้วก็เส้นสุก เส้นสุกนะ เผ็ดมากเผ็ดมากปลาร้า
ต้องขอโทษด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนะฮะเนื่องจากว่าพี่เขามารอตั้งแต่บ่าย 3นะครับคนที่สั่งบินนี้นะมาตั้งแต่บ่าย 3ใช่ไหมน้องอันเนาะ
ใช่ครับมาตั้งแต่บ่าย 3ครับผม
ต้องขอประทานโทษ
คิวแรกมาบ่าย 3ตรงเลย
ทีนี้อันนี้แกสั่งไปเยอะเนื่องจากญาติแกเยอะนะฮะก็ สั่งไปทีเดียวเลยก็เลยบอกว่าสั่งไปทีเดียวเลยนะฮะก็คือ ม้วนเดียวจบนะฮะ ไม่งั้นก็ต้องมานั่งรอบินเริ่มใหม่อีกนะฮะ10 กว่าเมนูครับ ชุดแรกฮะ
ถ้าตักน้ำเสร็จก็คือไอ้นี่ของช้อน
เซตสุกใช่ไหม
ตามที่บอก
อันนี้เป็นเซตสุกนะฮะ
ตรงนี้ต้องเอาไปตั้งตรงนู้น
นี่ครับ มีถังน้ำแข็งมาไหม ลองโฟมอ่ะ เอาไปใกล้เนาะ ลังโฟมใส่ไปเลยถ้าใครอยู่ไกลนะแนะนำเป็นลังโฟม แช่เย็นไปนิดนึงนะแต่ถ้าใครอยู่ใกล้ก็ไม่เป็นไรครับมันยังรสชาติไม่เปลี่ยนนะ ถ้าใครจะเอาไปค้างคืนต้องแนะนำให้ใส่ตู้เย็นนะครับ ยำป้ากบ 3 แซ่บนะ
อันนี้ยำเซ็ตสุกครับ
ยำเส้นสุกนะฮะ โอ้ยน้ำยำแกงส้มนี่
แล้วมาใส่
โอ้โห เต็มถ้วยเลยตายแล้วจะกินกี่คนถึงจะหมดเนี่ย
นี่นะ
ถ้วยเนี่ย
นี่เลย
ดูดิ แม่เจ้า
บินคิวสองครับ
คิวสองค่ะ
คิวสองครับบิน
เส้นสุกนะฮะ
ที่ไหนอะ
เบอร์2มาแล้วครับ โอ้โห บินแรก
กุ้งสดกุ้งสดบวกไข่ลูกิวบวกแซลมอนเผ็ดกลางปลาร้าแล้วก็ไข่ปูปูจืดเผ็ดกลางไม่ล้าสองนะ
ครับผม อันนี้เป็นคิวที่2นะฮะ โหคิวแรก1,000 กว่าบาทนะฮะ
อันไม่มีที่ตักบินหรอก ครับ
ไอ้ที่เสียบอ่ะ เดี๋ยวมาให้ที่แหลมแหลมอ่ะ
สักครู่นะคะทุกคนนะแป๊บนึงนะ
ประกอบต้องเร่งมือนะตอนนี้นะฮะเนื่องจากว่าผู้คนจำนวนมากนะฮะอาจจะวีนแตกได้ <laughs> ต้องเร่งนะฮะ
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวตัวเองโทรมานะขอบคุณนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ ครับผม
ขอบคุณนะคะ
จ้า
ไม่งั้นเราแข่งไม่งั้นนะเนี่ย ไข่ลิวกิวอยู่ไหนเอ่ย
ไข่ปลาอยู่ในรู้สึกอยู่ในนั้นน่ะในตู้เย็นน่ะ ไข่ปลาออกมาเลย อ๋อเมื่อกี้ออกไปแล้วให้ไปบีบอ่ะเอาคืนมาเลยเร็วเร็วเร็ว ก็มีแฟนคลับมาถ่ายรูปนะฮะเนี่ยโอ้ยคนเยอะมากนะครับ โคราชนะก็ไม่แพ้ขอนแก่นนะฮะนะครับผู้คนเยอะมากนะ วันนี้เป็นวันแรกนะครับ ก็ขายกันยาวๆนะสำหรับช่วงนี้จะไม่มีเคอร์ฟิวแล้วนะฮะคนโคราชก็อยู่กันเที่ยงคืนนะฮะ5 ทุ่มเที่ยงคืนนะ อยู่กันยาวๆนะสำหรับวันแรกวันนี้นะฮะ ประกอบไข่ปลามาแล้ว ถ่ายได้ครับถ่ายใกล้ได้ครับไม่เป็นไรครับ
ต้องหาที่ใส่ผักดีให้พี่อ่ะ
หาที่ปักบินให้หน่อยแหลมๆอ่ะ
ปูจืดอยู่ไหน
ปูเจอยังไม่ออกมาเลยไม่เห็นปูเจอครับปูเจอแล้วทีมงาน ปูเจอยังไม่เห็นออกมานะ ปูเจอไว้นี่ประกอบ เอาอะไรหรือว่าอันนี้ก็ได้ที่ว่างๆ
มานี่
ตรงไหนมาข้างปูนี่
มา มันเนี่ย
ที่ปักดิน ที่ปักดินบ้างเลยนะ นั่นแหละ
นี่ปูจืดปูจืดโอ้โหเพียบ
เอาน้ำแข็งโปะของหน่อย
ได้ครับ เออช่างมันจะใช้แกแหละบอส พี่อ่านสั่งไว้แล้ว
ตอนนี้
เปิดร้านนี่พรุ่งนี้ตลาดแดง พนักงานพร้อมเหรอ ดูหน้าไม่ได้
อร่อยอร่อย อ่ะ มาหาที่ใส่บินให้พี่ด้วยที่วางบินให้บินต่อไป3จ้า
อันนี้คิว2ทั้งหมดเลย
ยำหมูยอเผ็ดกลางปลาร้าหนึ่งแล้วก็ยำรวมทะเลสด รวมทะเลสด
นี่ด้านนี้เลย
เผ็ดมาก ปลาร้า นะคะ นะคะพี่ขา พี่ขาค่ะพี่ขาพี่ขา
โอเค สำหรับร้านต้องที่ไหนที่ว่าแมงวัน มีนะก็ต้อง ระวังนิดนึงนะฮะเอาน้ำแข็งโปะไว้นะฮะ
หมูยอหน่อย
หมูยอครับ
ยอหนึ่งถ้วย
หมูยอหมูยอหมูยอ ทีมงานดูเช็คบินด้วย
ตัวเองชิมก่อนจ้า ตัวเองชิมก่อนจ้า
เบอร์สามเบอร์สามอยู่ไหนอ่ะ
ตัวเองชิมก่อนจ้าสาม
นู่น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 
สาม อ้าว อ้าวแล้วหาใครยังงง
เพิ่มอะไรไหม
ได้ไหมเป็นไปบอกได้นะ เออแล้วตักไป อันนี้กี่คิวที่มาลิ่งกินปลาร้า ได้ไหมจ๊ะ เอาน้ำแข็งต้องล้นๆเลยไปวันนี้
อันนี้ก็เป็นคนยำเหมือนกันใช่ไหม ต่อไป ฮะ มือรองนะอ๋อ มีมือหนึ่งมือสองต่อไปจะยำแทนประกบนะ เป็นคนยำประจำร้านสาขาโคราชนะฮะ บายโหมพัฒน์นะครับ โหมพัฒน์นี่คือเป็นร้านที่เขา ทำเกี่ยวกับ ชุดต่างๆนะชุดการแสดงต่างๆนะฮะ แต่ว่ามีชื่อของใครไหมครับว่าโหมพัฒน์นี่ชื่อใคร
ไม่มีครับพี่โดได้ครับ
ไม่มีเนาะ อ๋อเขาตั้งขึ้นมาเฉยๆนะ
ขอตะบวยหน่อยตะบวยลูก
ได้ครับ
ต่อค่ะ
เบอร์ 4ครับ
คิวที่สี่
ตอนนี้เอาไปใส่กล่องเลย อันนี้ออกเลยครับ อันนี้คิว 3
ถ้างั้นตัวเองกินแล้วคิวตัวเองบอกพี่ได้ไหม
โอ้ร้านนี้มีปูอัดด้วยนะ นี่ครับสั่งได้นะปูอัด
เรียนแค่4 ปีก็พอ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะจ๊ะ
ตัวเล็กครับตัวเล็กยกโต๊ะมาวางตรงนี้ ยกตัวนั้นมาวางตรงนี้ครับ ใช่ยกมาเลยครับขยับมาวางตรงนี้
ให้ตรงนี้ให้ลากไป
จะได้ส่งตรงนี้ครับแล้วพี่จะได้คิดเงิน
คิวที่สี่ของใครเอ่ยเรียกเขายังคิวที่สี่น้อง พอดีเนาะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณนะคะขอโทษด้วยนะจ๊ะ
ขอโทษอะไรประกบ
ขอโทษที่ต้องให้รอไงคะ อะไรนะ
<laughs> ขอโทษที่ทำให้รอนานนะฮะ
กุ้งสดเขาบอกขยายมาตรงนี้เขาจะได้ส่ง
ส่งไปเลย
ขยับมาตรงนี้แทนนี้
ส่งไปอีก ส่งไปอีก
ถูกต้อง
ได้ใช่ไหม
แล้วเราตัวเองก็คอยเอาบินนะไอ้นี่นะนี่ไอ้นี่นะยืนรอยืนบอกรายการ
โอเคอย่างนี้ได้
ตั้มยำสองอย่างกี่บาท
กับพี่
ดูยังไง วิธีดู
อันนี้เป็นเมนูของทางร้านนะฮะ เริ่มต้นที่60 บาทนะฮะ
กุ้งสดอย่างเดียวนะตัวเองนะ
คือบวกอย่างนั้นถูกไหม
กุ้งสดอย่างเดียวนะเองอย่าเพิ่งนะแบบเวลาพี่เรียกนะ
อ๋อมันเป็นยำบวกกับเครื่อง
แล้วมัน อันนี้
อันนี้
ฝาปิด
ทำนี่จ้ะ
ทานนี่ผักใส่จานมาบอกดังๆเลยผักใส่จานถ้าทานนี่ให้ผักใส่จานมาเลย
อาจารย์ปกติใช่ไหม จานปกติ
โอ้ ได้ไหม ไปปิ้งให้ผม สามารถกินได้ไหม ตามก็จะง่ายกว่า
คิวสองอยู่นี่ไหม
เท่าไหร่ครับพี่ สอง
ต่อหมึกสายเผ็ดกลางไม่หลับ
หมึกสายเผ็ดกลางไม่ลา
จุดแก๊สยัง
แก๊สร้อนแล้วร้อนอยู่
ตามที่เลยโอเค
อ่ะลวก
บวกเพิ่มเสร็จ
เป็นกลางไม่ปลาร้าไหม
เผ็ดกลางไม่ลา
510 บาท
น้องครับเสิร์ฟ โต๊ะไหนเอ่ยโต๊ะสี่คิวสี่ป่ะ เฮ้ยคิว
กลับบ้าน
สี่หรือคิวห้านะ
กลับบ้าน
สี่
สี่ใช่ไหม
ลวกหมึกสายยัง
กลับบ้านแยกน้ำ ดีป๊อป กลับบ้านแยกน้ำ
แยก
บ้านไม่แยกครับถ้าแยกให้พี่แยก
หมึกสายลวกยัง
ไม่แต่ผักนี่เขาแยกให้อยู่แล้วผักอ่ะ
มันต้องจับจุดว่าใครทำอะไรแยกน้ำ
หยิบป๊อปโต๊ะสี่ค่ะ
อ๋อนี่ชื่อหญิงป๊อปเหรอ อ๋อหญิงป๊อปนะฮะ
คนเขาเลย ไม่งั้นมันก็จะใช้ครับ
รวมลักษณะ
แยกครับ
อ้าว หัว
ลวกหมึกอยู่นะฮะลวกหมึก
ยังไม่ได้นัดอะ
เอ้าสาขานี้มาด้วยเหรอ
แม่เลยทำไมไม่ได้นัดแล้วทำไมอะก็แต่อยู่
สาขานี้มาด้วยเหรออามี่สวัสดีจ้า <laughs>
หูหมึกแบบว่า
สดมากเหรอ
ขอจานใส่ผักยางจินนี่
จัดทานนี่จัดจานเลยครับจัดจานเลย
คิวที่14ค่ะยำหมูยอปลาร้าได้ไหมคะ
กระเป๋าอยู่
14ปลาร้าได้ไหมยำหมูยอ
นู่น ไกลมากเลยเดินไปดิ
ชื่ออะไรพี่แอน
ใส่เวลาใส่อ่าน
อ๋อไม่อยู่
เก็บอ่าน
คิวที่เท่าไหร่แล้วดูตามเนี้ยครับ
เวลาใส่ข้าวโพดมะม่วงไอ้แครอทกับหอมแดงอย่าเพิ่งใส่
ตอนนี้ถึงคิวที่เท่าไหร่แล้วอ่ะ
เนี่ยพอนั่นน่ะ
พี่แจ็คตอนนี้คิวถึงคิวเท่าไหร่แล้ว 4ถึงคิว 4ครับ
ว่าแค่ใส่อย่างนี้ใส่ทีละอย่างแบบที่ใส่มันยาก ตรงชั้นสิค่ะว่า รสชาติมันใส่น้ำยำน้อยๆหน่อยมันตื้อ
โอ้หมึกสายอลังการฮะ อันนี้ราคาปกติหรือยังไงบ้างของ
ปกติเท่าก็เท่าเหมือนทุกสาขาเลยค่ะ
ปกติ อ๋อปกตินะ
อันนี้คิว 4คิว 4ใช่ไหมพี่แจ็คคิว
จานเบ้อเร่อเลยฮะ
4เนาะ พี่
จานใหญ่มากนะฮะขอบคุณที่ติดตามชมครับSunitJo Travel Channel ครับ ร้านป้ากบยำ 3 แซ่บสาขาโคราชนครราชสีมานะฮะเบอร์โทร 087 500 5005 นะฮะบายโฮมพัท
ถ้าเปลี่ยนคิว
อยู่30กันยาซอย 2 นะครับ หลังห้างเซ็นทรัลขอบคุณที่ติดตามชม SunitJo Travel Channel นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับ